ให้ที่บ้านซื้อรถให้ที่บ้านซื้อให้ตัวเองการท่องเที่ยวเนี่ยคนที่ดีใจมากกว่าเราคุณแม่บอกว่าถ่ายรูปมาเยอะๆนะ ถ่ายรูปมาให้แม่ดูนะคะพี่ยาก็เลยตั้งใจค่ะเป็นก็เลยไปไหนมาไหนก็ช่างพี่ยาจะถ่ายรูปแอปตลอดนะคะเพราะใครบอกคะคุณแม่นะคะพี่ยาเป็นเด็กดีเชื่อฟังคุณแม่นะคะจากที่ไม่เคยขึ้นเครื่องบินไม่เคยนั่งเครื่องก็ได้นั่งนะคะเครื่องบินมีอะไรที่สวยงามเห็นไหมเนี่ยเราไปดูท้องฟ้ามันต่างกับพื้นดินมันต่างกับขีดินบ้านเท่านี้ค่ะ นะคะ ต่างกันนะคะ ข้างบนฟ้า มันมีอะไรให้เราดูมากมายเรามองขึ้นไปเราเห็นเมฆใช่ไหมคะมันก็สวยแต่ถ้าไปอยู่บนนั้นนะคะเนี่ยมันเหมือนทุ่งกว้างอะไรต่างๆแล้วมันมีแสงมีอะไรต่างๆที่เป็นภาพที่สวยมากนะคะดังนั้นนะคะโอกาสในงานเนี่ยถ้าไปทำงานอื่นไม่มีหรอกโอกาสได้ไปเที่ยวต่างประเทศนะคะแต่งานนี้มีให้เรานะคะ เนี่ยไปถ่ายรูปเห็นไหมแอปแบ๊วตลอดเพราะอะไรคะเอาไปเก็บรูปไปฝากคุณแม่สร้างความประทับใจสร้างความภูมิใจให้กับแม่นะคะแม่นะคะพอเห็นรูปเราเนี่ยเอาล้างมาให้แม่ดูนะแม่ก็ไปให้น้าให้ป้าให้อะไรดูแต่ก่อนทั้งครอบครัวทั้งหมดเลยทำไมให้ลูกไปทำงานนี้พอเห็นลูกเห็นเราประสบความสำเร็จคำพูดเปลี่ยนไปไหมคะ ดังนั้นการกระทำสำคัญกว่าคำพูดทำให้เขาเห็น แล้วคำพูดต่างๆที่เขาสบประมาทเรามันหายไปหมดเลยนะคะสิ่งต่างๆที่เราได้นะคะคำพูดต่างๆไม่มีแล้วทุกวันนี้ ทุกวันนี้พี่เคยก็เลยไปถามคุณแม่ว่าแม่แม่แม่ยังให้หนูทำที่แต่ก่อนนะแม่ไม่อยากให้หนูทำงานประกันชีวิตตอนนี้ยังอยากให้หนูทำอยู่ไหม หนูจะออกดีไหมเราถามแบบประมาณว่าประชดไงหนูจะออกดีไหมอุ้ยบ่ต้องออกดอกลูกเฮ็ดงานอยู่หันละส่งเงินมาให้แม่ได้หลายภูมิใจไหมคะ เราถามเราประชดแต่สิ่งที่เขาพูดมาไม่ต้องออกหรอกลูกทำงานอยู่นั่นแหละเพราะอะไรคะสิ่งที่เขาได้มันได้จริงนะคะสิ่งที่เราได้เราได้จริงๆจากงานนี้นอกจากการท่องเที่ยวนอกจากความสำเร็จของตัวเรารู้ไหมคะงานนี้มันคือการส่งต่อความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่วันนี้เราไม่ได้สำเร็จคนเดียววันนี้น้องๆเข้ามาที่นี่น้องๆมีความฝันน้องๆมีคนที่เรารักน้องๆมีคนที่เรารักเหมือนกันน้องๆอยากประสบความสำเร็จเหมือนกันนะคะทีมงานพี่ยาก็อยากประสบความสำเร็จเหมือนกันเนี่ยผู้หญิงตัวเล็กๆคนนี้พี่หญิงธัญนาถหัสเกิดตอนนี้ไปไหนคะ วันนี้ไปมาเก๊านะคะ วันนี้ไปมาเก๊านะคะ วันนี้เขาไปเที่ยวมาเก๊าสุดยอดไหม สุดยอด ถ้าเขาไม่ไปเขามาเป็น staff ที่นี่ วันนี้เนี่ยรถที่เขาได้ เราได้แล้วไม่พอน้องเราต้องได้มากกว่าเรา เห็นไหมคะ รถน้องก็ซื้อนะคะมาสด้า2นะคะ นะคะ น้องหญิงนะคะ เนี่ย statement นะคะ เห็นไหมวันนี้มันสำเร็จไปด้วยกันไหมคะ เนี่ยธัญนันท์หัสเกิดแสนกว่าบาท เห็นไหมวันนี้เราสำเร็จน้องเราก็สำเร็จ พวกเราที่นั่งอยู่นี้ก็อยากสำเร็จเหมือนกัน ทุกคนก็จะได้ statement ตรงนี้ เห็นไหมนะคะ สิ่งที่ดีนะคะในงานนี้นะแสนกว่าบาท140,000ผู้หญิงตัวเล็กๆนะคะนะประสบความสำเร็จเหมือนกันนะคะ พี่หญิงธัญนันท์หัสเกิดนะคะ เนี่ยรู้ไหมคะสิ่งที่เขาได้คุณวุฒิ MDRT เห็นไหมวันนี้เราจะทำยังไงเราขึ้นมาบริหาร เราต้องสอนน้องเราให้เก่งกว่าเรา เราจะต้องสอนและพัฒนาเขาให้เก่งกว่าเรา ดังนั้นทุกคนที่นั่งกว่าที่อยู่ที่นั่งในที่นี้ที่นั่งในห้องนี้ต่อไปต้องได้รายได้เยอะกว่านี้ใช่ไม่ใช่ นะคะ ดังนั้นความสำเร็จต่างๆ เหล่านี้ก็จะเป็นของเรานะคะ เห็นไหมพี่หญิงธัญนันท์ติดคุณวุฒิ MDRT เห็นไหมวันนี้ ความสำเร็จส่งต่อความสำเร็จเห็นไหมคะพี่หญิงได้เนี่ย MDRT ของบริษัทก็คือเป็นคนที่มีสามารถขายเคสใหญ่เคสล้านขายมากว่า 14-15 ล้านแล้วสุดยอดไหมคะกับงานนี้นะคะเนี่ยวันนี้เขาไปเที่ยวเนี่ย3คนพี่หญิงไม่ได้ไปคนเดียวค่ะพี่หญิงไปเนี่ยมีน้องมิ้นแล้วก็มีอีกหนึ่งคนนะคะใครคะข้างๆเนี้ย พี่เล็กนะคะก็จะมีอยู่3คนวันนี้เขาเที่ยวอยู่ที่มาเก๊าสนุกไหมคะงานเราทำงานไปด้วยมีเวลาบริษัทให้ไปเที่ยวด้วยสุดยอดไหมสุดยอด ทำไม่ทำ ดังนั้นผ่าน UM ให้ได้นะคะเนี่ยเห็นไหม เป็นกรรมพันธุ์ค่ะบ้านนี้นะคะบ้านดนตรีเห็นไหมถ้าไปทั้งทีถ่ายรูปต้องแอปแบลอย่างเดียวชุดสวยงามไหมคะสวยงามถ้าเกิดไปเจอคงไม่คิดว่าคนไทยนะคะน่าจะเป็นเกาหลีหรือเปล่าหรืออะไรต่างๆเห็นไหมน่ารักไหมคะสุดยอดไหม ใครจำน้องมินได้น่ารักไหมคะเห็นไหม เห็นไหมสวีทนะคะ เนี่ย อีกอย่างหนึ่งค่ะถ้าวันนี้เราขึ้นในตำแหน่ง UM สิ่งหนึ่งที่จะให้เราพอเราขึ้น UM ปุ๊บหลังจากนั้นบริหารอย่างเดียวใช่ไหมคะเนี่ยเขาสร้างประวัติศาสตร์ให้กับทีมเขาถ้าเกิดจะขึ้น AM เขาทำผลงานกี่เท่าไหร่คะที่เราเรียนไปเมื่อวานเท่าไหร่คะ AM 200,000 เนี่ยคนนี้ทำไปเท่าไหร่ บริหารทีมงาน1.2 ล้านสุดยอดไม่สุดยอด เพราะอะไรคะ เพราะระบบโครงการ Promanager ดังนั้นเชื่อมั่นในระบบ วันนี้ท่านอาจารย์ทรงพลวางระบบทุกอย่างไว้ให้เราเรียบร้อยแล้วนะคะ เดินตามแค่วันนี้คุณเดินตาม คุณก็สำเร็จนะคะเห็นไหม AM ด้วยผลงานล้านกว่า นะคะ ไม่ได้มีแค่คนเดียวนะคะ เดี๋ยวพี่จะให้ดูอีกมีใครบ้าง อันนี้ก็น้องชายพี่ใหญ่อีกคนหนึ่งนะคะ น้องชาย ไม่ใช่เป็นน้องชายจริงๆ แต่มาเจอกันที่งาน เห็นไหมวันเมื่อวานเราได้เจอไปสุดยอดไหมคะพี่หนึ่ง สุดยอดนะคะ พี่ยาก็จะเรียกเขาสั้นๆว่าคุณหมอคุณหมอสัตว์นะคะน้องชายนะคะ นะคะเขาเป็นคุณหมอนะคะ เห็นไหมก็ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานนะคะ ในงานนี้นะคะ เนี่ยอีกคนนึงนะคะ เป็นเอ็มเมื่อวานนี้ก็พาแฟนมาด้วย แฟนเป็นใครคะ ตำรวจเป็นผู้หมวดนะคะ ไม่ใช่ยศกระจอกกระจอกนะ ผู้หมวดนะคะ ตอนนี้ขึ้น UM กับโครงการเราเรียบร้อยแล้ว เห็นไหมสำเร็จดึงคนที่เรารักเข้ามาด้วย เห็นไหมทำงานเป็นครอบครัว เห็นไหมเมื่อวานนี้ก็มาเยี่ยมค่ายมาเยี่ยมน้องๆเหมือนกัน ก็มาทั้งสองคนเลยนะคะ อันนี้ก็ว่าที่ M นะคะ จะเป็นคนหนึ่งที่ M ที่ประสบความสำเร็จคอยดูนะคะ ไม่ว่าจะเป็น convention ปีหน้าท่องเที่ยวต่างประเทศผู้หญิงคนนี้ก็จะได้ไป เพราะเราวางระบบไว้ให้น้องเราแล้ว วันนี้เราจะไม่สำเร็จคนเดียว ทีมงานเราทุกคนต้องสำเร็จ นี่คือคำมั่นสัญญา วันนี้เราสร้างคนขึ้นมาแล้ว วันนี้เราจะให้เขาล้มเหลวแล้วออกจากอาชีพนี้ไปไหมคะ ทุกคนอยากล้มเหลวแล้วออกจากอาชีพนี้ไปไหม ไม่ใช่ไหมคะ ดังนั้นหน้าที่ของพวกพี่จะทำยังไงให้พวกเราสำเร็จไปด้วยกัน เราลงเรือลำเดียวกันแล้ว เราจะไปถึงฝั่งคนเดียวได้ไหม ไม่ได้ เราจะต้องจับมือเพื่อน เราจะต้องช่วยกันเพื่อที่เราจะสำเร็จไปด้วยกัน วันนี้เราโตคนเดียวไม่ได้ ถ้าวันนี้เราไม่มีองค์กร ถ้าวันนี้เราไม่มีทุกคน ถ้าเราไม่มีหน่วยงาน เราก็โตไม่ได้ ดังนั้นพันธสัญญาของพวกพี่จะทำยังไงให้น้องประสบความสำเร็จ และน้องต้องประสบความสำเร็จมากกว่าพี่นะคะ นี่คือพันธสัญญา ถ้าวันนี้เราสอนน้อง เราบริหารน้อง เราสอนน้องให้เก่ง เก่งกว่าเรา เราทำงานง่ายไหมคะ ต่อไปพี่ยาก็จะเดินไปดูสาขานี้ไปดูขอนแก่นบ้าง ไปดูโคราช ไปดูอุดร แล้วก็ถ้าเขาเปิดประเทศลาวนะคะ พี่ยาก็จะ go inter ไปอยู่ที่ลาว สาขาลาวจะเปิดไหมคะอาจารย์ ถ้าเปิดหนูจองนะคะ หนูอยาก go inter เพราะมันใกล้บ้าน อยู่ที่อุบลเนาะ เนี่ยใกล้ๆนะคะ go inter ไปอยู่ที่ลาวเห็นไหม น้องๆเรามีอยู่ทุกสาขา วันนี้สร้างความสำเร็จไปด้วยกัน สร้างประวัติศาสตร์ไปด้วยกันนะคะ สิ่งต่างๆเหล่านี้นะคะ เนี่ยเมื่อกี้ที่พี่บอกว่า AM ไม่ได้ขึ้นแค่คนเดียวล้านกว่า เนี่ย คนนี้พี่อาทิตย์อยู่ข้างหลังยืนโชว์หน่อยค่ะ เนี่ย พี่อาทิตย์นะคะ เด็กมขเกษตรศาสตร์นะคะ เด็กเกษตรมขนะคะ วันนี้รอแค่อายุงานนะคะ เขาจะต้องพิชิตนะคะ สายงานต้องเดือนนี้นะคะ ผลงานขึ้น AM ต้องไม่ต่ำกว่า1 ล้าน เห็นไหมดังนั้นสร้างประวัติศาสตร์ สร้างพันธุกรรมใหม่ เราต้องกล้าเปลี่ยน ถ้าวันนี้เราจะมาทำแค่ 200,000 500,000 ตามโครงสร้างบริษัท พอไม่พอ ไม่พอ เราต้องคิดใหญ่สร้างประวัติศาสตร์ให้กับตัวเราใช่ไหมคะ ดังนั้นไม่ใช่เฉพาะพี่อาทิตย์